เห็นยังเออเห็นยังยองเห็นยองยัง
ยังยังยัง
อ๋อนี่นะ
ยังยังยัง
นี่แหละเขาเรียกน้ำซาวข้าว
น้ำซุป
โอ้ย ดีนะที่มันมีควันไม่งั้นอ่ะคิดไปใหญ่เลย
น้ำเต้าหู้ไงครับเช้า
นี่ครับผม
อ้าว
ร้อนร้อน
เต้าหู้เต้าหู้
สมัยเด็กๆครับกินตลอด
เขาใส่อะไรบ้างใส่เกลือไหม
มีเกลือบางทีก็ใส่น้ำตาลครับ
เกลือน้ำตาล
สดยามเช้าก่อนไปเรียน
เดี๋ยวหาก่อน
อดูเอ้ยอดีตเอ้ย
อดูดอดูด
เอาเกลือเด้อไม่ใช่รสดี
ผงชูรส
ไม่เอา
ใส่ผงชูรส
น้องให้กูแจ้งน้อง
กุญแจอยู่ในเสียไว้ในในรถครับ
ใช้เกลืออยู่เสียวะ
เกลือหายหาย
ทานมันงามอยู่
เอาลองลองลองเทก่อนลองเทเทเทเลยเลย
มันร้อน
หีเป่าเป่า เนี้ย ครับผมแต่ก่อนกินน้ำซาวข้าวครับหลังๆมากินน้ำอะไรไม่รู้
โอ้โหเหมือนสาโทเลยไงไม่รู้แต่มันร้อน
ไม่หลังๆมาบุญบุญบุญกินน้ำเขียว
นะอ๋อ อ๋อน้ำเขียวน้ำน้ำแดง
เออ น้ำแดง
อือ
ลวกปาก
อ๋อ มันเหมือนเต้าหู้เลยนะ
เออจริงจริงเนี่ยครับแต่ก่อนนะ
เติมเกลือกับน้ำตาลหน่อย
เกลือน้ำตาลอะไรหนึ่งไม่ใช่เลยฮะ
สุดยอด
อดูดอดูดเราอย่างนี้นะครับผมน้ำสาวข้าว
เกิดไม่ทันสมัย
อืม วันนี้มีทางหรอกหงจะหม้อก็ไอ้นะ หม้อไฟฟ้าก็ไม่ได้กินละ